今回、まあ、こうやって、えーと、グループステージあの首位で通過できたっていうのは、本当にファンのサッカーファンのタイのサッカーファンの皆さんの本当におかげだと思ってます。本当にありがとうございました。
ก็ก่อนอื่นโค้ชก็บอกว่าเราผ่านมาถึงจุดนี้แล้วเป็นที่หนึ่งในกลุ่มครับ ก็มันเป็นเพราะแฟนบอลมาเชียร์เรานะครับ ก็ขอบคุณแฟนบอลมากครับ
はい、でそれとあの、まあ、タイサッカー協会の皆さんと、あと、えー、各クラブの、えー、皆さんの協力があって、まあ、こうやって選手、えー、あの一生懸命。
ก็และอันหนึ่งก็คือรวมถึงทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย และทางสโมสรต่างๆที่ให้ความสะดวกและให้ความร่วมมือและขอบคุณด้วยใจจริงครับทั้งทางสโมสรและทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
で残りよん試合、あの我々もしっかり戦って、えー、よん試合ね、勝って終わりたいと思いますので、またさらに、えー、サポート応援よろしくお願いします。
ก็เหลืออีกสี่เกมครับเราต้องการชนะสี่เกมนะครับและจบทัวร์นาเมนต์นี้ก็ฝากทุกภาคส่วนให้เป็นแรงเป็นกำลังใจเชียร์เราพวกเราต่อไปครับ。